รอดูบุพเพสันนิวาสฉบับ Remake ใหม่นะฮะนักเขียน confirm เซ็นสัญญาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วคุณอยากจะเห็นใครมาเล่นเป็นพี่หมื่นแล้วก็แม่การะเกดในเวอร์ชัน Remake ใหม่นี้ครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะฮะ ต้องบอกว่าละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเอ่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยเป็นละครที่สร้างปรากฏการณ์หลายอย่างเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของไทยๆนะครับเอ่อละครเรื่องนี้เนี่ยครองเรตติ้งสูงสุดอันดับหนึ่งในยุคของทีวีดิจิตอลเลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตอนออกอากาศนะครับทำให้คนไทยรู้สึกตื่นตัวในเรื่องของความเป็นไทยนะครับว่าจะเป็นวัฒนธรรมต่างๆ อาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยว และที่สำคัญก็คือชุดไทยครับ ตอนนั้นจำได้นะครับว่าโอ้โหคนไทยนิยมแต่งชุดไทยกันมากเลยนะครับไปถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ใส่ตามอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็ความฮิตนี้เนี่ยมันข้ามไปถึงฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วย อย่างกัมพูชานะฮะที่จะเห็นได้ว่าตั้งแต่มีบุพเพสันนิวาสนะครับแล้วก็ฮิตแต่งตัวใส่ชุดไทยกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับและเมื่อวันก่อนนะครับนักเขียนเรื่องบุพเพสันนิวาสอย่างคุณรอมแพงนะครับได้มีการโพสต์ภาพภาพนี้แล้วก็บอกว่าเซ็นสัญญาแล้วเรียบร้อยบุพเพสันนิวาสฉบับ Remake นะฮะนั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นบุพเพสันนิวาสอีกครั้งในฉบับ Remake ใหม่นะครับทีนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้โหละครเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ถึงสิบปีเลยนะจะ Remake แล้วเหรอเออจริงๆแล้วมันเป็นละครขึ้นหิ้งไปแล้วเรียบร้อยไม่ควรเอามา Remake ใหม่แล้วนะฮะแต่บางคนก็บอกว่าเออก็อยากจะเห็นอะไรใหม่ๆนะครับเหมือนกับละครขึ้นหิ้งละครในตำนานไทยหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นเอ่อบ้านทรายทองหรือว่าแม่นาคอะไรแบบนี้นะฮะก็ไม่เป็นไรก็ทำไปแต่ทีนี้หลายคนก็มีการสังเกตด้วยว่าแล้ว Remake ใหม่ที่ว่านี้เนี่ยเป็นของคนไทยหรือว่าต่างชาติหรือเปล่าที่ซื้อลิขสิทธิ์ไป Remake เพราะว่าในสัญญาเนี่ยมีเป็นภาษาอังกฤษด้วยเอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วคุณเนี่ยคิดว่ายังไงกับการ Remake ใหม่ แล้วถ้าเกิด Remake ใหม่ในประเทศไทยนะครับอยากจะเห็นใครมาเป็นพี่หมื่นหรือว่าแม่การะเกดแล้วก็คิดว่าจะ on air ช่องไหนครับลองเมนต์กันมาดูฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ